สวัสดีค่ะ
เฮ้ย ตรงนั้นอะไรอ่ะ
เอาต่อที่ต่อต้องต่อไว้ สำหรับหนึ่งวันว่างของหอมนะคะ ตอนเช้านะคะหอมก็จะตื่นเช้ามาทำบุญตักบาตรค่ะตอนกลางวันนะคะ ก็จะไปกินอาหารทะเลค่ะ แล้วก็ตอนเย็นนะคะก็จะว่ายน้ำ
จี้กินอาหารเช้าวะ
ตรงนี้ค่ะเป็นสระว่ายน้ำ
ไม่กินอาหารเช้าวะ
ที่นี่นะคะ
เช้า
ดีมากเลยค่ะ อากาศดีมากๆเลยค่ะอยากจะเชิญเพื่อนๆนะคะ มาเล่นกันมาเที่ยวกันนะคะสำหรับ
จี้ถ่ายรูปยังถ่ายรูปถ่ายรูป
สำหรับใครที่พอมีเวลาว่างนะคะแค่วันเดียวนะคะก็มาได้นะคะ
โทษนะคะ ขออนุญาตอย่าง
บ้านพัก
ที่นี่แบบเพจที่
สนับสนุนโดยไร่ช่อระดากาแฟ
ขอโทษนะคะห้ามถ่ายค่ะ
รองเท้า
ถ่ายไม่ได้ค่ะถ่ายไม่ได้
อย่างสั้นค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าจะมีแบบว่าแมลงหวีแมลงวัน
ขอลาไปก่อน
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเย้ลาไปก่อนเย้เธอเธอเธออย่ามาเตียงมากินข้างหลังสวัสดีค่ะ